สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราไม่ว่างแต่
อยากท
โอ้โหไปอย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้เปลี่ยนสถานที่ react แบบฉับไว แต่เราวันนี้เราจะไปดูโปรเจกต์ cover project ของน้อง
ำ covers
CU Copper ของเรา ไป กันเล
See you ก็
ย
เพลงอะไรไม่บอกเลยนะ
Unfriend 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 react แบบเร็วๆ
<laughs> เร็วจัดเลย
เห็นไหม
เปิดแสงอีกนิดนึงได้ไหม
ได้
เอาใหม่
เปิดปากประตู มาถึงก็เศร้า
เฮ้ยแกอย่ามองตาเลยอย่างนั้นเอา
<laughs>
ไปไหนมา
วิกระเป๋า
เก็บรักที่เพิ่งพ้นไปเก็บใจที่เพิ่งช้ำมาบอกลาแล้ววันเก่า
ใช่ไปไหนมา
อะไร
พัสดุ
เหลือแค่เพียงน้ำตากับแผลที่เธอให้มาวันนี้ฉันเงียบเหงา เพราะเมื่อฉันได้รู้ในวันนี้
อ๋อน่าจะส่งฟิล์มไปอันนี้ปะ
อ่านข้อความสุดท้ายฉันอยู่เสีย
ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นของที่แบบ ส่งคืนกลับมา
ที พอเธอ
แต่เราค่อยมาดู
น้ำมันทรมานอยากให้รักของเราจบตรงนี้
นี่
ยังอยู่ที่เดิมนะ
ขอโทษ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆฉันทำพลาดไป
จำโทนสีไม่ได้
ก็ไม่รู้จะทำยังไงกลับมาความรู้สึกของเธอ จากการที่เยียวยา ฉันเองเป็นคนผิด จะไม่เสียน้ำตา อาจจะเสียเวลา
มีกงแมงกองด้วย
แต่หากมันย้อนคืนเธอกลับมา
เข้ามาเป็นพี่เดชอะวันเนี้ย
ฉันยอ
อืม
ม
สวยสวยสวย
รักฉันยังอยู่แต่ไม่รู้เธอต้องการไหม
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีกับใคร
ขอให้เธออยู่แต่ไม่รู้เธอจะไปไหม
ทะเลาะกันเหรอ
ก็ฉันกลัวเหลือเกินกลัวว่าวันหนึ่งเธอจะทิ้ง
ไม่ใช่หมี่แห้งใช่ไหม
เข้าหน้าน้องเลยอ่ะ
ฉันไป หัวใจ
อ๋อ
อยู่ไม่ไหว
อุ้ยแล้ว
จริง
ทะเลาะกันช่วง
ไม่ใช่สังเกต ปีใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
อืมช่วงเทศกาล
อุ้ยเสื้อ
มันไม่ใช่สร้อยมันคือข้อมือ
ที่ทำร้ายใจเธอมานานอยากจะชดใช้มันจากวันนี้ ขอโทษที่ทำเธอเสี
โอ้ย
ยใจ
น้ำตาลูก
ฉันทำผิดไปแล
เออผนักได้
้วจริงๆฉันท
แม่
ไม่ทันแล้ว
ำพลาดไป ก็ไม่รู้จะทำยังไงกลับมา ความรู้สึก ของเธอ เจ็บเกินจะเยียวยา ฉันเองเป็นคน
แก้มเปียกเลย
ทำให้เสียน้ำตา อาจจะเสียเวลา แต่หากมันย้อนคืนเธอกลับมาฉันยอม
ต้องยืนค้างสักกี่นาทีวะเนี่ย
ไม่คิดว่าจะเห็นโหมดนี้แล้วแหละ ดูจากโทน MV
มันเป็นแบบ เคยมีความสุขมาไง
ตัดภาพ
อาจจะเสียเวลา อยากให้เธอคืนย้อนมา
โอ้
อาจจะเสียเวลา
เหมียวแวะมาหา
เหนียวเยอะมาก
มา ฉัน
โอ้ยพี่เดชไม่ร้องนะครับ
น้ำตาเป็นเม็ดเลยลูก ปีใหม่ที่เจ็บใจมากเลยที่เจ็บ
นี่
สร้อยข้อมือ
นี่ใครสร้อยข้อมือ เจ็บแทนแหละโดนเหวี่ยงใส่แก้มอ่ะ
See you COPPER เย้ใครบ้างเนี่ย เยอะแยะมากมาย
อุ๊ยรีวายปะสปอนเข้าเหรอ
จริงเหรอ
Special Thanks นี่ไง ชุดยีนรีวาย
มาพี่เด็ก ก็จับก็จับก็จับ ได้เรารู้อยู่แล้วว่าเปอร์ร้องเป็นยังไง
ถูก แล้วก็คือได้ spoil มาจากงาน
แฟนไซน์
fansign เมื่อวานเยอะมากพี่เดชร้องฉ่ำมาก
รีบร้องเลยอ่ะลูก เดี๋ยวไหนๆก็ไหนก็ spoil เลยโอเค
<laughs> พี่ยงถือไว้เร็ว
เดี๋ยวเรา
ไม่ได้สัตว์
ไม่ทันแล้วค่ะ โอเค ต่อไป เหลือใครบ้างเนี่ย
เหลือพี่มาร์ค
มาร์ค
เหลือลูกเธอเหลือพีมเหลือจุ๋ม
อืม
ตอนนี้กี่คนแล้วนะ
แค่นี้ มาร์คเขาบอกว่ามาครึ่งวงละ
อันนี้ อันนี้เจ็ดปะ หรือหก
เจ็ด
เจ็ด
พี่มาร์คไทย พีม จัง
เอ
เออเอเหลือห้าคน เฮ้ยเกินครึ่งทางแล้วอ่ะ
ขอโจ๊ะโจ๊ะสักเพลงครับผม
อืม
แต่ว่าก็คือเศร้ากันมาแล้วนะห้ามีบอกรักกันอยู่สองคน
เอ้ยเอเอ spoil ว่า จะมีบอกหลักด้วย
จริงเหรอ
ใช
ค่าน้ำน่มเปล่า
ฟิลเตอร์แม่มากอ่ะคือแบบ งัดไม่ออกอ่ะพี่อาชีเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยแบบจีบสาวอย่างเงี้ย
เอ้ยเอ้ยเรา โพพี่อาชีโพพี่อาชีโพพี่อาชี
เอาขนแม่ออก
น้องน่ารักอะถึงแม้ว่าเราจะโพพี่อาชีเราก็
โอ้โห เตรียมชงนมเลยเว้ย
เอาได้ทุกอันนะคะผมไม่เกี่ยงโพไม่ยากจน moment นะคะผม
มีทุก moment จริงๆอ่ะ react แต่ละทีนี่เก็บแทบไม่ทันอ่ะเธอเก็บทุกอย่างอ่ะ
เราจะเป็นโพซ้ายหรือโพขวาก็ได้แล้วแต่คนที่เขาอยู่ข้างๆ
ความสามารถของแม่น้องเจนนะคะ
เอาหมด อุ้ยชมน้องเปอร์ก่อนเร็ว
เก่งมากลูก
คือเปอร์เป็นคนที่ร้องเสียงเพราะอยู่แล้วไม่ห่วงอะไรเลย
การแสดงน้องก็ผ่านมาแล้ว
เนาะ จริงเลิศ
ประสบการณ์อะไรนั้นคือเขาผ่านมาหมดแล้วไม่มีอะไรที่ต้องกังวลหรือลุ้นมากเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พัฒนาการ ของเขาแบบดีอยู่ละ
อืมอืมอืม
ที่ตามเปอร์มาที่รู้สึกว่าติดตามเรื่องอันนี้จริงๆโอ้อะจริงๆไหมเปอร์เป็นคนแรกที่ดึงฉันเข้ามาติงบัต
อ่า
เพราะว่าฉันดูน้องตั้งแต่เดอะส ตา
The Star
ร์เออ
แม่ฉันก็รู้จักเปอร์แม่ฉันรู้จักเปอร์แบบ ฉันเปิดดูในทีวีแม่ก็จะแบบว่านี่คอปเปอร์นี่ฉันก็ไม่รู้จักด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช
แม่รู้จักเปอร์เหรอแม่ชอบแม่จิ้มพีม
่
<laughs> เหมือนแม่จะเรียกเปอร์ว่านี่มันลูกรักแม่เลย
เอะ อะไรงงๆนะแม่อะไรนะอะไรคือยังไงนะ เออที่แรกอะไปตามให้กำลังใจเปิ้ลในรายการ789
อืม
แล้วก็โดนพีมดึง <laughs> ไม่เหมือนแม่เลย โดนพีมดึงสายตาไปแต่เราเอาใจเราอยู่กับเปิ้ลนะแต่เราก็โฟกัสเอ๊ะเด็กคนนี้ดีนะ
แม่ชอบพีม ใจเราอยู่กับเปอร์
ใช่ ใจเราอยู่กับ
พูดมันได้
เออแล้วพอแบบดูเรื่อยๆพอตอนท้ายอยู่ดีไทยโผล่มาไงไม่รู้อะ ด้วยความที่น้องแบบแต่ไทยยอมรับว่าแรกๆอะคือไทยศูนย์เลยไง
อืม
เออแล้วก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือภายในรายการอะแต่เปอร์คือเขามีต้นทุนมีประสบการณ์เบื้องต้นอยู่แล้วไง
อืม ฉันมาดูรายการทีหลังฉันดูบัสซิ่งก่อนแล้วฉันก็มาดู
เออ
หูแม่น้องจินคือแบบแกสู้กันเกิน กว่าลูกจะแบบว่ามีแอร์ทง airtime แบบ
เออสู้จริง
ฉันแบบ
สู้มากสู้
ในฐานะที่แบบว่าชอบจินก่อนที่จะไปดู789คือแบบแม่งเอ้ยลูกกูลูก
สู้มาก สู้จริง
สงสารลูก
แอร์ทง airtime อะ แต่เขาก็นั่นแหละมีอยู่ได้เพราะตัวตนของเขาทุกคนรักเพราะเขาเป็นเขาเฮ้ยไปชมไปเรื่อยเลย
ไม่เปอร์หายไปแล้ว
ป้าเก่งอยู่แล้วไงแล้วก็ไม่รู้จะชมอะไรแล้วอะคือแบบว่า
เปอร์เก่งเปอร์ดีเปอร์ทำได้ทุกอย่างตอนนี้อยากลองเห็นเปอร์ในมุมใหม่ๆเปอร์ไปแล้วไหมลูก
เขาก็เคยแรปให้ดูอยู่นะ
<laughs> อยาก เอาอีกเพราะแบบว่าพี่จินแต่งแรปให้น้องหน่อย
เออเออโคเรียโคราชอะเออเออเออ
เออ โคราชโคเรียค่ะอย่ามาสับ
เออ
<laughs> เพราะอะไรเพราะว่าฉันให้เปอร์อยู่ขวาเพราะอะไรเอ้ยฉันให้เปอร์อยู่ซ้ายเพราะอะไรเพราะเปอร์หมวยจิน
โอเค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  โอเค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 
เท่านั้นพี่เปอร์ถูกต้อง
อันนี้แบบ ซ้ายๆขวาๆไม่ได้นะคนเนี้ยเก็บหมด อันนี้ไม่รู้ไงพูดไปแต่อันนี้แบบซ้ายๆขวาๆไม่ได้นะต้องสับให้เข้าให้ตรงนะ
แม่ทำให้เปอร์ได้เปอร์ซ้ายไปเลยจากหมวยจินเปอร์ซ้ายเลยลูก
ชอบแหละชอบแต่มาเจอจังนะขวาเลยเพื่อน ชอบคู่นี้แบบ ไม่ยอมกันอะ
ชอบแกล้งอ่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจต่อไปกันต่อแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ ขอให้เป็นฉันว่าต้องเป็นเพลงอ่ะเดา
อ๋ออันต่อไปเหรอ
cover ต่อไป
อยากฟังพี่มาร์คฉันจะปรับพี่มาร์คจนกว่าฉันจะได้ฟังพี่มาร์ค
<laughs> โอเคอ่ะคนนี้น้อง
เราก็อยากฟังค่าน้ำนมจากน้องเอนะคะ
บักแบท ไหนบอกว่าเอาโขนแม่ออก <laughs> มันสวมอัตโนมัติเลยเนาะโอเคทุกคนก็อยากเลี้ยงเอเอหมดละ <laughs> โอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ